สวัสดีค่ะเจ๊เกียว ispeedTV นะวันนี้พี่เกียวพาทุกท่านมาร่วมเดินเที่ยวกันที่บูธ MG ปีนี้นะบูธ MG ภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 เขามีของเด็ดมาโชว์นะคะและที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เลย นี่คือปิกอัพไฟฟ้าเข้ามาชมกันใกล้ๆ นี่คือ New MG eTERRON 9 ปิกอัพไฟฟ้านะคะว่ากันว่าสามารถเนี่ยชาร์จต่อ 1 ชาร์จนะสามารถวิ่งได้ไกลเกิน 400 กว่าโลเลยทีเดียวนะปิกอัพคันนี้มีความน่าสนใจจริงๆ เข้าไปชมกันดีกว่า รูปร่างหน้าตาดูเห็นป่ะกระจังหน้านี่ตีปิดเห็นป่ะตีปิดแนวรถไฟฟ้าเลยโลโก้ MG โคตรใหญ่นะคะในขณะเดียวกันมีเรื่องของนี่อยากให้ชมปุ่มนี้เปิดไปปุ๊บคุณเห็นแล้วคุณจะตกใจข้างในมันเป็นฟังเว้ย โค <laughs> ตรใหญ่ดูดิ เปิดเป็นแบบไฟฟ้า ฟังหน้าใหญ่บึ้มมากเนี่ยมีไฟที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหน้าเนี่ยโหฟังโคตรใหญ่นี่ลงไปนอนได้ทั้งตัวเลยนะ ปิดนี่กดซ้ำปุ่มเดิมปิดนะ ปิดแบบเนียนๆด้านหน้ากระจังหน้าเองเนี่ยเห็นไหมมีเห็นไหมด้านบนคิ้วบนยาวไปจนถึงไฟล้อมกรอบไฟเนี่ยตรงนี้เป็นไฟ daytime นะคะ ตัวไฟหน้าให้มาเป็นแบบ Full LED ครบครันเลยทีเดียวนะ มีเห็นนะ Full LED นะคะแยกไฟสูงต่ำนะชัดเจน มีไฟ daytime ล้อมกรอบสวยป่ะนอกจากนี้นะเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มา 4 จุดนะคะแล้วก็มีกล้อง 360 องศา ขณะเดียวกันมีนี่เรดาร์ล้อที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยขนาด 20 นิ้วนะคะรัดด้วยยาง 27555R20 นะของจิตินะคะใหญ่บึ้มมากๆ คุณคิดดูดิต้องรองรับน้ำหนักตัวถังน้ำหนักแบตเตอรี่โหยางต้องบึ้มขนาดนี้คุณดูถัดมาไหลมาที่บันไดเห็นเปล่าชายบันได ไม่ต้องให้มาก็ได้ <laughs> มันไม่ได้ยื่นออกมาเยอะไม่ต้องให้มาก็ได้อันนี้น่าจะทำให้ปีนขึ้นลำบากกว่าเดิมไหมอันนี้ไม่รู้เหลาๆกันขำๆนะฮะแล้วก็ประตูเองจะมีเนี่ยคิ้วเส้นสีเงินกระจกมองข้างนะจะมีนี่เลย ไฟเลี้ยวติดมาที่ปลายกระจกมีกล้อง 360 องศานะฮะไม่ได้มีไฟส่องพื้นนะ ประมาณนี้ roof rail นะ roof rail ให้มาเป็นสีเงินเมทัลลิกนะฮะตัดกับสีของตัวถังรถ ที่ท้ายรถใหญ่ไหม ท้ายรถใหญ่มากแล้วคุณดูเส้นสายเห็นไหม การดีไซน์ตัวไฟท้ายเองนะก็เรียกว่ารับกันกับด้านหน้านะเป็นเส้นๆเนี่ย ดูแข็งๆดูแบบ ดูแข็งอ่ะดูแกร่งดูแบบบึกบึนดีนะสำหรับฝาท้ายของรถปิกอัพคันนี้เนี่ยเขามีชื่อรุ่นเห็นไหมเนี่ย P9 EV นะคะ ตัวนี้ก็ eTERRON 9 นะคะกันชนด้านหลังให้เซ็นเซอร์มานะ4จุด มีไฟบันไดให้มาครบครันนะคะ ใหญ่จัง นี่มีกล้อง360องศาเห็นไหม ใช่ผมเปิดอยู่ตรงนี้เห็นไหม ที่นิ้วพี่เกียวชี้ โอ้ยชอบจังใหญ่ชอบ ถอยหลังไปเลยเดี๋ยวพี่เกียวจะเปิดให้ชม เปิดฝาท้ายเนี่ยจะเรียกว่าเป็นแนวไฟฟ้าก็ไม่ได้นะมันมีโช้คมาให้เขามีโช้คมาให้นะ2ต้นซ้ายและขวานะคะค่อยๆปล่อยมาแบบนุ่มนวลเนี่ยมาพร้อมกับ bed liner ครบๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ตัวนี้นะคะ เป็นช่องเสียบเรียกว่าเป็นการปล่อยไฟนะคะ สองรู พาชมกันคร่าวๆเพราะเรายังไม่รู้เรื่องของรายละเอียดนะคะ ถ้ามาขาย ตั้งราคากันดูค่ะคุณผู้ชมว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับปิกอัพไฟฟ้าคันนี้ค่ะใหญ่บึ้มมาก ด้านหลังเห็นไหมมี ไฟเบรกดวงที่3น้อยๆแอบเหมือน MG4 เหมือนกันนะเดี๋ยวให้พี่ช่างภาพแพนไปให้ชมนะคะ นะข้างบนเห็นไหมสปอยเลอร์เขาก็มีแอบมาแบบนิดๆนะแล้วก็ ทำไฟเบรกดวงที่3มานิดๆนะเป็นเหมือนแบบ MG4 น่ารักดีนะเล็กๆตัวสปอยเลอร์ก็มีแบบเจาะรูมาให้นะคะเป็นกิมมิคน้อยๆนะคะ พวงมาลัยขวาด้วยเห็นเปล่า ดูฟึบฟึบ ดึงขึ้นดึงลงนี่แล้วก็ภาพรวมตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็มี step สักนิดนึงนะคะ มีแบบบุนุ่ม เฮ้ยบุนุ่มดีบุนุ่มมาดีเลยไม่ใช่วัสดุแบบก้องแกงนะคะตัวจอกลางก็ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ตัวจอกลางกับจอหน้ามาตรวัดฝั่งคนขับเนี่ยเชื่อมต่อกันทั้งสองจอนะคะก็ให้มาแบบใหญ่ๆตัว วงพวงมาลัยเองเป็นแบบ ตัด D-shape อีกแล้วนะคะ ปุ่ม multifunction ขวาและซ้ายซ้ายเนี่ย ว่ากันด้วยเรื่องของระบบ Adaptive เนาะ ADAS Adaptive Cruise Control ให้มานะตั้งระยะห่างได้ตัวนี้ก็พูดเรื่องของ คำสั่งเสียง Volume ใดๆแล้วก็ตามประมาณนี้นะคะตัวคอนโซลกลางเนี่ยเห็นป่ะคอนโซลกลาง คุณตำแหน่งเกียร์เนี่ยเหมือนกับตำแหน่งเกียร์แบบ ของเครื่องบินเลยอะไม่เคยขับเครื่องบินนะแต่เคยเห็น เห็นป่ะเป็นแบบผลัก ขึ้น ผลักขึ้นผลักลงเฮ้ยผลักขึ้นผลักลงเท่ว่ะแล้วก็มีโหเรื่องของการยกตัวถังสูงนะหนีน้ำได้ด้วย <laughs> เจ๋งว่ามีเนี่ยยกตัวถังสูงได้ด้วยนะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกมี Wireless Charger มี Power Outlet มาให้1รูนะฮะแล้วก็ช่อง USB Type A Type C ครบนะฮะ เบาะที่นั่งสำหรับคนขับเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะแล้วก็นี่ตรงนี้เป็นบาร์ที่ว่าคือบาร์ควบคุมตัวอุณหภูมิภายในห้องโดยสารเนี่ยควบคุมเรื่องแรงลมแอร์นะคะปรับแยกโซนซ้ายและขวาเป็นแบบกดๆอย่างนี้ปรับขึ้นอย่างนี้ประมาณนี้นะมีเนี่ยปลดล็อกประตู นะล็อกประตู home อุ้ยเยอะจังชอบอะ texture ดีอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับบาร์นี้นะควบคุมตัวเรื่องของ ระบบแอร์แล้วก็แงะขึ้นมาด้านบนค่ะพี่ช่างภาพ ใหญ่เนอะ อันนี้ก็จะเป็น ม่านบังแดดมาพร้อมกับไฟนะคะให้มา2จุดเลย นะ ด้านบนก็มีหลังคา panoramic ใช่ไหม เขาไม่ได้เปิดไว้นะคะ มีหลังคา panoramic glass roof นะคะ กระจกตัดแสง auto ประมาณนี้นะตัวเบาะหนานุ่มนั่งสบายนะแล้วก็ มือจับเปิดประตูภายในเนี่ยเวลาเปิดประตูใช้เป็นแบบกดสวิตช์นะพี่ช่างภาพถ่ายได้นะที่ฝั่งของพี่ช่างภาพเองนะคะ ช่องเสียบชาร์จ AC DC นะครบครันนะ สำหรับบูธ MG ในปีนี้เนี่ยฮะก็ตามที่เห็นกันเลยนะก็อยู่บนเวทีนะคันสีฟ้าๆนั่นก็คือ New MG IM5 เนี่ยก็เรียกว่ารถใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในบูธในปีนี้นะเพียงแค่นำ New MG IM5 มาโชว์แล้วก็ New MG eTERRON 9 เนี่ยเอามาโชว์กันทาง MG เนี่ยเขาแจ้งเอาไว้นะว่ามีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะทั้ง2รุ่นนี้จะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแต่ก็ต้องอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทาง MG เขาก็แจ้งเอาไว้นะคะว่าปีนี้เขามีแคมเปญพิเศษเยอะแยะมากๆเลยทีเดียว โดยนะแคมเปญพิเศษของเขานะคะก็จะมีเรื่องของ EV Lifetime Warranty ใช่ไหมมีเรื่องของรับประกันแหละมีรับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูงเนี่ยตัวชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนรวมถึงชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งานนะโดยไม่จำกัดระยะทางแล้วก็ผู้ครอบครองด้วยอันเนี้ย เรียกว่านะเป็นแคมเปญที่โอ้โหเด็ดจริงๆนะสำหรับคนรักรถ EV ค่ะ นอกจากนี้นะภายในบูธเขาก็ยังมีนะทั้ง MG S5 EV ตัวนี้เนี่ยเพิ่งได้รับรางวัลนะ Car of the Year จากสมาคม ผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยไปหมาดๆนะ ตัวนี้ก็นำมาจำหน่ายภายในงานรวมถึง MG3 Hybrid Plus ใช่ไหมคะ มีทั้งตัวแบบธรรมดาตัวปกติแล้วก็ตัวตกแต่งพิเศษใช่ไหม ตัวนี้ก็น่าสนใจขับดีเลยทีเดียว มี MG4 ใช่ไหมคะ มาจำหน่ายภายในบูธโอ๊ยอยากให้ทุกคนมารับชมกันนะที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 นะ ในระหว่างวันที่ 29 30 เนาะพฤศจิกายนไหลยาวไปถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะ มาชมกันได้ที่เมืองทองธานีค่ะ พาชมบูธ MG กันเรียบร้อยแล้วนะก็หวังว่าคุณผู้ชมนะจะเข้ามาเที่ยวชมงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 แล้วก็แวะมากันที่บูธ MG ได้นะเทปนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ เทปต่อไปจะพาไปรับชมรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใดฝากติดตามด้วยนะ เทปนี้อำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ